หลังจากที่เราเปลี่ยนโครงหลังใหม่เนาะ ก็สิมาทดสอบดันดินเบิ่งอ่ะ อันนี้มันอาจารย์กอยเขาดันให้สองอ่ะ ตัดมาอู้มาเต็มใบเลยจังหวะนี้ โอ้ยโคตรแห้งเลยพี่น้องเอ้ย ให้สองเสียงบนนี้ตก เบิ่งเอาละครับพี่น้องเอ้ย อันมันเป็นแบบนี้งานเรามันก็สิออกไวขึ้นเนาะ นี่ เบิ่งกันคักๆเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นตาสะอ่อนแทนคนขับเด้ เห็นลูกน้องมีความสุขเราเป็นหัวหน้าก็ดีใจ เพิ่นว่า ชื่นใจแห้งขนาดเนาะเพิ่นว่า ปีหน้าขอเป็นโบโบใหญ่เนาะเพิ่นว่า โอเคปีหน้าอาจจะมีการจัดโบใหญ่ให้เพิ่นอีก เบิ่งนี่อัดมาเต็มใบเลยเนาะ หายซองสบายสบายเลยเนาะ